เทศกาลกินเจอย่างนี้นะคะหนึ่งส่วนของราคาสินค้าที่จะขึ้นราคานั้นก็คือผักนั่นเองนะคะ ประจวบเหมาะกับห่วงระยะนี้ช่วงภาคกลางที่เป็นพื้นที่ปลูกผักเนี่ยก็จะประสบปัญหาเรื่องของน้ำท่วมบ้างทำให้ผลผลิตที่จะส่งมาเนี่ยมีจำนวนไม่เพียงพอทำให้ราคาผักขึ้นราคาค่ะ โดยราคาผักในตลาดทรัพย์สินพลาซ่า songkhla นะคะ พากันขึ้นราคาหลากหลายชนิดด้วยกันค่ะต้อนรับเทศกาลกินเจที่จะเริ่มในวันที่ 15 ตุลาคมนี้นะคะ บรรยากาศที่เห็นอยู่นี้นะคะ เป็นบรรยากาศของวันนี้ค่ะ ราคาผักในตลาดสดทรัพย์สินพลาซ่า songkhla เริ่มมีการปรับราคาสูงขึ้น โดยเฉพาะผักชี ผักขึ้นช่าย แล้วก็ผักกาดหอม โดยผักชีจากกิโลกรัมละ 150 บาท วันนี้อยู่ที่กิโลกรัมละ 200 บาท ผักขึ้นช่ายจากกิโลกรัมละ 80 บาท เป็นกิโลกรัมละ 120 บาท และผักกาดหอมจากกิโลกรัมละ 60 บาท ขึ้นเป็นกิโลกรัมละ 80 บาท ส่วนผักชนิดอื่นๆนะคะ ก็พาเหรดกันขึ้นราคาเช่นเดียวกันเกือบทุกชนิดค่ะ เพื่อต้อนรับเทศกาลกินเจที่จะเริ่มขึ้นในวันที่ 15 ตุลาคมนี้ค่ะ เช่นเดียวกันกับผักกาดขาวนะคะ จากกิโลกรัมละ 30 บาทถึง 35 บาท ขึ้นราคาเป็น 50 บาทต่อกิโลกรัมค่ะ มะเขือเทศกิโลกรัมละ 60 บาท ส่วนต้นหอมนะคะ ราคายังคงที่อยู่ที่กิโลกรัมละ 100 บาท ผักบุ้งจีนราคาขึ้นขึ้นลงลงค่ะ แต่วันนี้กิโลกรัมละ 50 บาท ผักกวางตุ้งราคากิโลกรัมละ 40 บาท ผักคะน้าลดลงจากกิโลกรัมละ 60 บาท เหลือ 50 บาทค่ะ ซึ่งผักหลายชนิดที่จะมีการปรับราคาขึ้นนะคะ เนื่องจากว่าแหล่งปลูกผักในภาคกลางหลายจังหวัดมีฝนตกน้ำท่วมค่ะ ส่งผลให้ปริมาณผักที่ส่งให้กับลูกค้าต่างจังหวัดไม่เพียงพอ แล้วก็ลดน้อยลงด้วยค่ะ และยังมีแนวโน้มที่จะปรับตัวราคาสูงขึ้นต่อเนื่องในช่วงเทศกาลกินเจวันที่ 15 ตุลาคมนี้ เชื่อว่าจะยิ่งทำให้ราคาผักแพงยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ